สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันที่9 เมษายน 2567ครับผม ตลาดยโสธรเชียงหวางครับมื้อนี้ครับ คึกคักคือเก่าพี่น้องครับ แน่นไปด้วยตลาด แน่นไปด้วยงัวควายครับพี่น้องครับ ควายอยู่ฝั่งพูนต้นตาลพูน ครับ ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดตามช่วยอีกนิดนึง ช่วงวันสงกรานต์นี่ผมอาจจะ หยุดก่อนก็ได้พี่น้องหยุดพักก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งสถานการณ์ก่อนพี่น้องเพราะว่า ถ้ามันมีตลาดมากก็สิมาเบิ่งให้อยู่ ส่วนมื้อนี้อังคารที่16นี่บ่แน่ว่าสิปิดเขาสิปิดบ่พี่น้องต้องเดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่สนามให้เด้อพี่น้องครับผม ไป แน่นๆๆมื้อนี้ครับผมเนื้องัวเนื้อขายได้ครับตัวใหญ่ๆส่วนงัวงามงัวเลี้ยงมันอยู่ฝั่งพุ่นเดี๋ยวสิไปเบิ่งให้ เอาไปเบิ่งราคานำกัน นี่เด้อผู้ใดพอมีกำลังมาซื้อไว้เนาะอ้ายเนาะ
อืม
งัวมันบ่แพงตัวนี้
ถือดิ
ย่างลังเลยย่างพอ
15,500
15,500ครับพี่น้องครับงัว
ตัวอะไรอีก
15,500บาง500คือสิได้ไว้ต่อกันอีคิดว่านะ15,500 15,000งัวบ่ถึงปีหรอกตัวนี้งัวบ่ถึงปีน้อยเนาะเล็บดีเนาะ
พี่งบ8 เดือน
เล็บดี งัว8 เดือนกว่าติดโบด ลูกบัก68บ่นี่หือ
ลูกของ8ด้วย
นั่นเป็นหยังคือผมก็ฮู้68นะผม
มองจักอยู่ดิ
สังเกตได้ง่ายพี่น้องผมสิบอกพี่น้องคันคอบักใหญ่นี่แม่น68มาเลยถ้าบักขาตรงดิ้งๆนั่นๆ31หายงัวจนหัว
แม่นอยู่
<laughs> ส่ง68 15,500
ตัวอะไร
ต่อได้อีกเนาะ สาวน้อย งัวเท่าไหร่ล่ะ
มาตามมาเจริญ
อำนาจเจริญวันนี้มากโต
เอ็มาสาม
3 โตบ่ได้ขายอีกโตแล้วโอ้
ไปสองแล้วพูดตัวหนึ่ง
ไม่ยังไงนี่ใส่เบิ่งถ่ายรูปเนี่ย เบิ่งนางกระติก ดิเบิ่งโอ้ยพกอาวุธเข้ามาในสนามจังได๋เนี่ยมึงเนี่ย ขายยังไงกระติกนี่
ตามละ30 บาทครับ
สู้เอาสู้ขึ้นเบิ่งสู้ขึ้นเบิ่ง อันละ20 บาทว่ะ
30ครับ
โอ้ มีหอดอาวุธพี่น้องเอ้ยไปหายิงกับป้อมเนาะตรงนี้เนาะ
ครับยิ่งได้
<laughs> โอ้อันละ 30 บาทเด้อพี่น้องกันพ่อกับอุดหนุนไปแน่
ตัวสิ่งตัวอย่างครับ ยิงรถยิงเลยเบ้ายิงมารถยิงคุ้มตารถ
เออ เอาใส่เบอร์มาตัวนี้เขาเรียกไหม
081
081
07
07
54
54
631
631ว่าน่าจะเลื่อน15,500ไปตัวต่อไป ยาวๆพี่น้องเอายาวๆคลิปนี้ยาวๆยาวๆสวย ห่วยคือเจ้าแบงแต่ละพ่อไปยังไงล่ะ เอามาอย่างไรเนี่ยขายอย่างไรเนี่ย ถือให้เขาบอกหรืองัวพอเอง
ตัวนี้ว่าเขาจับขา
เพิ่นขายจังไดนี่
บ่จับราคาเขา
บ่หูราคาเนาะเอาบ่หูราคาก็ทำ นี่เบิ่งงัวบักเสียบใหญ่ๆไปที่นี่หัวหน้าครับผมมา อ่านเป็นเนื้อ ใส่เป็นเนื้อหมดเลยบ่
อย่างครับ หมอน
งัวเลี้ยง
มันท้องหมดนะครับ
โอ้ทั้งสองตัวเลยบ่ อ้าวพี่น้องอ้าว ขอโทษนิดนึงครับผมเมื่อกี้ แม่ม่านนะพี่น้องนะแม่ม่านสองตัวเลย ใบหลอดมีบ่ไอ้
มีครับมี
ตัวนี้สมบักได้ไปนี่ มาพอมาออกช่องสังงามนะลูกออกสังงามช่องเจ้าแม่นไหม ออกทีวีออกทีวี ต้นนี้ทองมาได้ไปบักตอบตัวนี้
ตอนนั้นบอก
ครับผม
มันได้ท้อง
บ่ทันทองบ่
บอกว่ามันน้อยมันซื้อ
อ๋อง่วงเขาออกโอ้ยเฟรมใหญ่ ตัวนี้อ่านเป็นเหนือบ่
ตัวนี้ท้องแล้ว8 เดือนแล้ว
โอ้8 เดือนตัวนี้พี่น้อง8ม่าน8 เดือน ม่านบ่ได้ไป
อันสติงเลย
สติงเล่พี่น้องครับ8 เดือนแล้วใกล้ๆเดือนหน้าก็คาดว่าจะออกยังไม่เลยพอ8 เดือนกว่า สติงเล่38
มา8 เดือน
ยึดท้องครับ
38,000ตรวจผ่านแล้วพอ
ครับตัวอะไร
สติงเลยนี่ไป
ตัวนี้
ที่28เนี่ยคลอด28 พฤษภาคม
28เออพอตัวนี้พ่อนานเรียนพ่อ
จับได้ไปได้
แข้งขามันดีเนี่ย
รับประกัน
ได้เบิ่งบ่ว่ามันข้างในมันเป็นลูกตัวเมียตัวผู้บ่หูบ่
บ่หูเดี๋ยวว่าทั้งไหน
มันเคยมีลูกมาจากตัวนะก่อนเนาะ
เป็นลูก2ตัวตัว3ในท้อง
ตัว3 2ตัวแรกมันตัวแม่ตัวผู้
นี่ตัวแม่นี่
โอ้นี่ลูกมันบ่
เออ
อ้าวพี่น้องนี่ลูกมันเด้อพี่น้องเด้อน่ะแม่มันตัวนั้น ง่วนี่ถ้าเกิดว่ามันได้ลูกถ้ามันได้ลูกแม่มันสิแม่ตลอดเด้ ผมสังเกตหลายรอบคอกละถ้าง่ว ถ้ามันได้ลูกผูมันก็สิผูตลอดทั้งนั้นนะ ครับนี่ลูกมันเด้อพี่น้อง ตัวนี้38ในท้องสติงเล่ สติงเล่สติงเล่ วันที่ลูกมันขายอะไรมาเนี่ยพอ ลูกมันเช้าเท่าไหร่
ลูกมาสร้างหัว
ลูกเช้า26ลูกเอา26
แพง
ลูกตัวนี้26นี่แม่มันตัวนี้แม่มันทองสติงเล่ไปครับสติงเล่พันทอง38ลูก26 38 26 8 เดือนเดือนหน้าวันที่28เดือนหน้าก็ออกแล้วครับตัวนี้เอาพี่น้อง ซื้อตัวนี้ไปมันได้เปรียบแล้วมีลูกมา3ตัวตัวที่3อยู่ในท้อง2ตัวแรกเป็นตัวแม่เมดระวางสั่นงัวพอเองกันบ่พอไม่ใช่
ข้อเหนือ
ฮะ
ข้อเหนือนี่
พ่อเนื้ออยู่บ้านนี่บ่
เออ
ต้นนั้น38เนาะแม่ท้องเนาะแม่ม่านเนาะ
แมน
ตัวนี้26ใส่เลขมากที่นี่โทรศัพท์0
084
084
834
834
5305
5305พี่น้องมักชอบโทรมามัก8 28เดือนหน้าก็ออกแล้วตัวนี้ โอ้ลงเลยเว้ย นี่เนี่ยลูกมันตัวนั้นพี่น้องครับ แม่ลูกแม่ ลูก ตัวที่3ในท้องกันเด้อ โอเคพี่น้องครับ มักชอบมากเลยเบอร์ให้เมื่อกี้ ไป สวยสวยตัวนี้ โอ้ปะทาย2ตัวนี่สูงเมตร เกือบ50นะ48 49ทั้ง2ตัวเลยพี่น้องเอ้ย ซ้อนซ้อน ซ้อนซ้อน ไปเข้าไปเบิ่งข้างในหน่อยนี่เอามาฟอด มาพอสายหู คันผมเห็นสายหูผมก็จะถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อเอาหูแถบเลยนี่เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งสายหู สายหูสายหู เดี๋ยวเด้อ ถ่ายบนโครงสร้างก่อนเด้อพี่น้องสูงเมตร60พูดละพูดละพูดละ โอ้ย แข้งขาดีพี่น้องบ่มีตำหนิเลยเด้อแข้งขาเราได้ อ่านเป็นเหนือบ่วะ งามบ่งามบ่พี่น้องเด้องามบ่งามบ่ เดี๋ยวเด้อสองโตเลยพี่น้องสายหู เจ้าของบ่อยู่เด้อพี่น้องเดี๋ยวผมสิ ถามรายละเอียดให้เด้อ เพิ่นมัดไว้อยู่ ข้างห้องน้ำนี่แหละครับ เอาถ่ายโครงสร้างก่อนพี่น้องเด้อ สายหูไฟพอตัวนี้หูบ่นี่ เป็นขายกันแล้วบ่นี่ บ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ สูงเมตร60ทั้งสองตัวเลยพี่น้อง โอ้ คัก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  เดี๋ยวเด้อพี่น้องเจ้าของบ่อยู่ผมสิกลับมาทำให้รอบนึงครับ ผมเข้ามาในโซนงัวเลี้ยงวัวงามเลยพี่น้องครับออกมาทางฝั่งงัวเนื้อล่ะ งัวเนื้อมื้อนี้ตัวใหญ่ขายได้พี่น้องเด้อตัวใหญ่ขายดี เอามาเบิ่งสองสาว อุ้ยโอ้ย
จับเขาจะจ้อ
เห็นบอล่ะพี่น้องผมบอกแล้วทายงัวนี่ต้องระวังที่สุดเลยเตะถูกเตะเลยเมื่อกี้นะ เอา ตัวน้อยคือดีดครับเดี๋ยวนี้ <laughs> ใส่หน้าแข้งตับลงเมื่อกี้ผม นั่นๆละว่าไอ้น้องจะหาเจ้าแล้วนะ โอ้ มา ขาโบดลูก68บ่ไอ้ตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูก31
น่ะ ตัวนี้31บ่ ตัวนั้นล่ะ
ตัวนั้นคือที่มันสมโต
สมโตในบ้านเนาะไม่หลอดบ่มีเนาะตัวนี้31เนาะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย นี่น้อยนี่คือจังเก่งแต่ว่า เอามันมัดไว้ได้ไหมอันตรายมันเตะผมอีกแล้วเมื่อกี้ตัวไหนไอ้ตัว38 31เนี่ย
นี่แหละนี่หัวรถ
ครับ ห้องตัวนี้ห้องไว้เท่าใด
ห้องไป28
28เด้อ28พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งงวดนี้อายุประมาณปีเนาะ
แม่นปีกว่าๆเลย
ปีกว่าๆ28แล้วแม่ นั่นล่ะ
แม่น่ะ17
โอ้ไม่หลอดบ่มีเนาะมันเลยราคามันเลยแบบประหยัดลงมาหน่อยนึงได้เนาะ17ครับ17ตัวนี้17พี่น้องสำคัญเลยสูงเมตร30กับ40เนาะ39 40เนาะประมาณนี้เนาะย่อนๆนี่ล่ะ เอาราคาเมื่อกี้
ใหญ่ไปหนาอยู่
อุ้ยตัวนี้เด้อพี่น้องออนซ่อนเลยนี่ ตัวนี้ก็ประหยัดเนาะตัวนี้มีใบหลอดมีชาติตระกูลมีตัวนี้ อุ้ยเก็บในแข้งเลยเมื่อกี้ ตั้งตับเลยกี้ โอ้ยังเตะคือทน ผมจะระวังในทางง่อยนี่ต้องระวังที่สุดเลยตัวนี้ พลาดมากนี่ ย่าบ่พ่อย่าเลย มันเคยถือมาแล้วผมนึงต้องระวัง
อืม
อยู่ร้อยเอ็ดน่ะกล้องแตกเลย ทางสิแล้วมันของข้างหลัง ตัวนี้ทนราคาไม่ได้
28,000
28,000
เท่านั้น17,000
17,000เอาเบอร์บ้านก่อนเร็ว
087
087
250
250
7873
7873ง่วงอยู่บ้านไหน
พ้นขวาวครับ
อยู่ร้อยเอ็ด
นี่แหละพ้นขวาวเขานี่นาค่ายทหาร
นาค่ายทหาร ห้องไว้28,000กับ17,000เอา สองตัวนี้เพิ่นบ่ทันออกมาปรากฏตัวพี่น้องเด้อ ใส่หูสองตัวนี้เจ้าของบ่อยู่ครับเดี๋ยวสิถามเจ้าได้ราคา แต่ราคาบ่แพงดอกผมฟันธงเลยประมาณ20,000โผล่ขึ้นมามันเพราะว่างัวมัน
เขา พ่อใบมันอยู่น้ำพ่อบ่เจ้ายางเบิ่งข้างหลังมันด้วย เจ้าว่าของบ่ค่อยอยากเอาออกจากกันเมื่อกี้
เออมันเดี๋ยวมันสิพ่นเนาะ
เจ้ายางเบิ่งข้างหลังด้วย
28คืออยู่ ทายง่วเนี่ยต้องมีข้อระมัดระวังผมบอกผม นี่เขาแหลมจุดเนี่ยลูกอยู่กับลูกนี่ต้องถอยก่อน ฮะ ลูกมันย้อนบ่ เขาเห็นเขาต้องถอยก่อน <laughs> เอาลูกมาลูกมาลูกมาเอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยลูกเอาลูกมาตื่นมาตื่นมากันเร็ว เอาไปที่นี่เบิ่ง ลูกแม่แม่ลูกลูกแม่ เฟียมบักใหญ่แน่นอนเนาะแน่นปึ๊ก
30,000
โอ้ย
30,000 กว่าครับ 37,500
37,500ลูกบ่ได้นั่น
ลูกสติงเล่ครับ
สติงเล่เนาะ ลูกสติงเล่อายุประมาณเดือนกว่าเนาะ เดือนกว่า ลูกสติงเล่อายุเดือนกว่า
ครับ
ห้องราคาห้องเหรอที่นี่
แน่นครับผมต่อรองได้อีก
ห้องเท่าไหร่
37,500
37,500เนาะลูกสติงเล่เดือนหนึงได้บ่ลูกเพิ่นนี่
เดือนกว่าครับผม
เดือนกว่าๆเนาะ เออโอ้ยื่นเฉียงดีว่ะ แม่เฟ้มบักใหญ่พี่น้องสูงเม็ดแม่นี่สูงเม็ด
150
50กว่าๆบวก สูงไงกับผมเลย เอาอีกตัวหนึ่งตัวนี้สาวน้อย สาวน้อย
14,500
อ้าวราคาประหยัดลงมาอีกหน่อยหนึงพี่น้องใครทุนหน่อยก็ซื้อตัวนี้พี่น้องเด้อ ใครทุนน้อยๆก็เอาตัวนี้ไปเลี้ยง ได้จักเดือนล่ะ
ตัวนี้ปี 2 เดือนครับ
ปี2 เดือนบ่
ครับผม
ลูกในบ้านที่นอนเรื่องไหนลูกที่บ้านเอาที่สวยพี่น้อง ราคาประหยัดตัวนี้เอา มักตัวนั้นว่าลูกสติงเล่ตัวนั้นบ่ค่อยมีลูกสติงเล่เนาะอย่างนั้นน้ำเชื่อมบ่ค่อยมีเนาะเขาเล่นเคหมดใช้เหล็กมากที่นี่โทรศัพท์
062ครับ
062
532
532
7832ครับ
7832พี่น้อง เสียนางเด้อพี่น้องเด้อมักตัวนั้นก็ทั่วไปตัวนั้นน่ะ
รองครับตรงนี้ครับว่า
มื้อนี้งัวเลี้ยงคือบอกว่ะ
เมื่อนี้
มัน
ซื้อง้อโค้งหลายครับ
งัวโค้งกับงัวเนื้อเนาะ
แม่นครับ
บักใหญ่บักใหญ่กันใหญ่จนเหลื่อมขึ้น
คนเอาไปใช้งานหลาย
เอาสงกรานต์แล้วเนาะ อุ้ยตัวนี้บักใหญ่เลยพี่น้องครับ ตัวนี้บักใหญ่เลย เขาซื้องัวโค้งครับ
ขาดทุน1700ได้นี่ โอ้จักซื้อมาจากโพสีนี่ไปจูงมาเขาจะ โอ้ยมาซื้อจะแพงเดี๋ยวซื้อ
มาไอ้ไทยเนี่ย
โอ้เดี๋ยวพ่อ เจ้าพ่อเบิ่งเนาะขายเองยาม
ที่นี่มาเบิง <coughs> มาเบิงแม่ อุ้ยมันคือใหญ่แต่ว่าตัวนี้ เม็ดเท่าใดสูงมัดมาบ่
อันไหนก็จะ
สูงเท่าใดเนี่ย เม็ด50ปลาย
150
50ได้อยู่เป็นลูกบักใดน้อง ตัวนี้ บ่ฮู้
โอ้โห แต่ขายแล้วจ้ะ
ขายแล้ว
ขายแล้ว
เท่าใด
ขาย58จ้ะบ่มีแม่ลูกอะหาลูกอยู่ลูกอยู่ในตลาดนี่ละ
โอ
ลูก้ก็ฟอร์ดจ้ะลูกมัน
ตัวนี้ขายไปแล้วพี่น้อง 58
ครับ ขอบคุณลูกค้า
โอ้58เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไทยเทียบเบิ่งกันเด้อ
ทุกท่านนะครับกิจการในห้างที่
โอ้ย 58
การสนับสนุนทั้งตลาดของเขาได้ดีเสมอมานะครับ
โอ้ยพี่น้องเด้อ 58 58นี่ เบิ่ง มันลูกบ่ได้ก่อนลูก
ลูกมันบอกเรื่องอะไรอ่ะ
ครับก็มีลูกค้านะครับมาสอบถาม
ตัวนี้ ลูกมันขายไปแล้ว
บอ
ว่าตลาดเฮานัดนา
หาลูกมันอยู่ลูกมันเสียไปอะ
จะปิดบ่
ตอนนี้อ้ายไปนำลูกมันอยู่
นำลูกมันอยู่
ครับก็
ลูกมันไปใส่
แจ้งให้ทั้งลูกค้าได้ทราบนะครับ
เอ้าลูกมันย่างหนีเลยบ่
นัดนาตรงกับวัน
เอ้า
จันทร์ที่
ไปนำหาไป
15 เมษายนนะครับ
โอ้เอา
อังคารที่
แสดงว่าตัวนี้ขายไปแล้ว
ขายแล้ว
16 ทั้งตลาดเฮาก็จะ
ลูกเพิ่นย่างไปตลาดอยู่
ปิดนะครับปิดหนึ่งนัดนะครับ
ลูกเพิ่นไปเที่ยวอยู่พี่น้องตัวนี้เด้อเอาพิดกันขายตัวนี้
หยุดจะปิดนะครับ
บ่ได้
บ่มี
มันห้องหาลูกมันเนาะตัวนี้งามตัวนี้งาม
ลูกค้ามานะครับในห้างเพิ่นก็บ่ขึ้นนะครับ
58มันขายไปแล้ว
ขอประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าได้รับทราบนะครับ วันที่15นะครับวันจันทร์ที่15วันอังคารที่16 เมษายน 2567ตรงกับสงกรานต์ทั้งตลาดเฮาก็จะปิดนะครับปิดหนึ่งนัด
15 16 ครับ 15 16 ปิดพี่น้อง
จะไปเปิด วันที่22 23นะครับ 22วันจันทร์ 23วันอังคารเปิดตามปกติคือเก่านะครับ
เปิด 22 23 เด้อ จันหนาข้าหนาปิดเด้อพี่น้องครับ
ก็จะหยุดนัดเดียวนะครับก็แจ้งให้ลูกค้าได้รับทราบตามนี้นะครับ
ปิดนัดเดียว 13,500 13,500
ครับกับผู้ที่มา เก็บกุญแจได้นะครับเก็บกุญแจรถได้เดี๋ยวมาแกล้งผมเมื่อคืนนี้นะครับ
13,500
ครับกระทั่งเจ้าของกุญแจเพิ่นก็มาติดต่อเอาแล้ว
มีเลขโทรบ่ล่ะพ่อ บ่มีเนาะ 13,500ตัวนี้13,500
เพิ่นมีน้ำใจให้นะครับเพิ่นฝากเงินไว้ 100 บาทนี่นะครับก็ลงมาเอานะครับลงมาเอากับผมนี่ผู้ที่
13,500 13,500 13,500มื้อนี้งัวที่ขายดีคืองัวโค้ง
เก็บกุญแจได้แล้วมาแจ้งผมเมื่อคืนนี่ครับ
งัวโค้งงัวเฟรมใหญ่ๆแม่ลูกลูกแม่
ช่วง ตี 1ตี2 นี่แหละเพิ่นเอามาแจ้งผมไว้นะครับ อันนี้แล้วนะครับก็ลงมาเอานะครับเจ้าของกุญแจเพิ่นมีน้ำใจ ให้นะครับเพิ่นฝากไว้น้ำผมนี่ให้ลงมาเอานะครับ
มือนี้คือเอาตัวผูมากมือนี้
ลูกผู้ท่าน
เดี๋ยวให้รถออกไปก่อน เต็มขั้นสุกขั้นพี่น้องครับในหอยผักกลางไง ขั้นนี้6 ล้อมาใส่ไว้เดี๋ยว สุพรรณบุรีคันนี้สุพรรณบุรี เต็มพี่น้องเนื้อเท่านั้นเลย มาถึงเบิ่งแม่ลูกลูกผู้ ทีมงานสุวรรณภูมิ โอ้ยลูกมันนี่ ลูกพี่หลอดได้นี่บักไงเลยขาบักไงเลยเนาะ ลูกบักได้หลายตัวนี้หัว38แม่ลูกลูกผู้ พ่อพันธุ์พี่น้องครับ ให้แล้วไว้รถเอ้า38 38โอ้ยรถทุกออกไม่อีกแล้วนะ อีกกาญจนบุรีตัวนี้ เดี๋ยวให้รถไปก่อนครับผมพี่น้องครับบ่เต็มรถว่ามื้อนี้คันนี้ มันก็คนเต็มแน่บ่เต็มแน่เนาะมันก็แล้วแต่จังหวะเนาะ ง่วงมันคนซื้อหลายนำ
งาน
38เอาเบิ่งตัวนี้พี่น้องเด้อเบิ่งเอา ไอ้ธรรมสุวรรณภูมิมาตัวเดียวไปเท่านี้บ่โอ้โคตรแม่นลูกนี่
ครับ นี่
แม่ไม่เลยบ่นี่จุ่มนี้เนาะ
แม่
เดี๋ยวสู้ตัวนี้38จะเบอร์ให้พี่ลัง
ตัวนี้ 17,000ก็คือ
พี่ก็แม่น ตัวนี้17,000
17,000ตาม
คือประหยัดน้ำมันนิดนึงตัวนั้น สำคัญ
ตอนพอกันครับ17,000เดือน
สำคัญ17 17 17,000โอ้ยกกหางดีพี่น้อง กกหางใหญ่ ทั้งสองตัวเลยกกหางดี ไปผู้ใดมองหางัวเลี้ยงง่วงอายุบ่ถึงปี ทั้งสองตัว ตัวใหญ่ๆเนี่ยถอย17 17
ครับ ตัวละ17,000
ตัวละ17,000พี่น้อง เขาทายพ่อเอาไปเลี้ยงตัวนี้นะตัวแม่เนาะไอ้เนาะ
ครับ
ปีบ่ถึงปีซ้ำนี่
บ่8-9 เดือน
8-9 เดือนเนี่ย พุดเขา ตัวนี้ก็งามพี่น้องตัวนี้ แต่ตัวลูกผูตัวนี้ลูกผู เอาเบอร์มาก่อนเอาเบอร์มาก่อนเรียกมาก่อนเรียกโทรศัพท์มาก่อน
08
ครับ
547
ครับ
573
ครับ
14ครับพ่อนะ
ครับสุวรรณภูมิ
โอ้
17,000นะพี่น้อง มาที่นี่เอาเท่านี้ ตัวนี้ขายไปแล้วแม่หูยาวนี่ สองตัวตัวนี้มาเอายาวๆคลิปนี้พี่น้องง่วงงามอยู่ต้นตะไคร้ ยืนดีลูกยืนดีๆตัวนี้ ลูก31 ฝุ่นฝุ่นฝุ่น เอาถือไปก่อนนะ
นี่ครับงัวซนครับ
ไม่ยังหรอกคือถึงสัตว์ให้ลูก
มันบ่มาเนี่ยครับ
ต้นนี้ของโตป่ะเนี่ย
บ่แม่นครับ
ของพอตัวใดของพี่ตัวใด
20,000
20,000 20,000 20,000ต่อลงต่อลงต่อขึ้นเราจะคิด20,000ตัวนี้
17,000
โอ้ย
17,500
บ่น่ามาหดเลยตัวนี้ <laughs> ตัวนี้20,000เด้อของตัวเท่าไหร่ลูก
6,000ครับ
6,000ของ แม่มันได้ทาย ตัวนี้6,000พี่น้องตัวผู้ตัวนั้น20,000ใส่อีกตัวหนึ่งไง เอ้ามาตัวนี้ตัวแม่ แดงๆแจ่มๆเลยตัวนี้โอ้ยถือแดดแดงงามเนาะ ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้เปิดไว้23
23ตัวนั้น20,000ตัวนี้23โอ้ยเหลื่อมเหลื่อมเลยเนาะ เหลื่อมเหลื่อมเลย
เนี่ยให้กล้วย
เหลื่อมเลยเนาะ
จะถามขายไปตามถึงนี่ล่ะ
เออเหลื่อมเลยพี่น้องมึงเด้อล่ะ
สาวแถวนมมาลนทำนี่
แม่สาวปีกว่าๆเนาะ
แม่น
สูงเมตร40ต้น แม่นี่แหละไอ้ ฮะ15 15ถือไปอีกพี่น้องครับจากสุวรรณภูมิทรงกอประกวด15โอ้ยมักตัวนั้นวะ มักตัวนั้นแห้งตัวนี้เหลื่อม ต่อเนาะพี่น้องเด้อราคาเมื่อกี้ไปทวนเทปเอาใส่เบอร์มาที่นี่
ครับ
0
062ครับ
062
89
89
57
57
517ครับผม
517สุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิสุวรรณภูมิเอา เอ๊ะมันหลอกตาอย่างเดียวต้นคอยมันบ่แดดบ่ออกวะเอาออกมาตอกแดดครับตัวนี้งามเลยเนาะทวนราคามาเบิ่งตัวนี้เหลื่อมแห้งตัวนี้
3,500
23
แถวนมมาลนซ้ำ
ไป พี่น้องไปเบิ่งทวนเทียบไปเด้อพี่น้องทวนเทียบเบิ่งแล้วก็แล้วแต่ละโตแต่ละโต